สบายดี
อ่านอ้วนอ้วน สบายดีตู้พ่อ พ่อ ไปไปหาตู้ไปลูก ไปหาตู้ไปไปเดินตู้ไป ไปหาอู้ตู้ไปอ้าย เอ้ยเดินหาตู้แล้วนี่ โอ้ยหลานสาวก็ได้พี่น้องเอ้ยเล่นไปหาประตูเลย
เดี๋ยวเราอุ้มสองอัน
อ้าวส่งเสียตากเปื้ออยู่บัด
มา
มาได้ไหมลูก อ่าตัว แม่นว่านะประตูจะอุ้มมาได้ <laughs> ประตูจะอุ้มมาขึ้นพี่น้องเอ้ยสบายดีตู้อ่ะเอ้ยไปสุทีบเนาะบริยานไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสบายดีลูก
สบายดีนะ
แพงตู้ไหมแพงตู้ไหม
สบายดี สบายดีนะ
จ้าก่อน
แพงตู้จ้าก่อนลูก จ้าไว้
ผมเนาะคนไทย
สวัสดีค่ะก่อนโอ้
น้องเชอร์แม่ เอาไปน้องเชอร์สอบหนึ่ง เชอร์ไปเชอร์ แม่ให้เชิญไหม
แบบซี่พี่น้อง ดำแม่ ยวนยุ่งแค่กระแบกกระสอบขาวนั่นนี่ แต่ว่ามันจะสีเอาใส่เสือ
เสียผ่านนั่นแน่มึงเด้อเสียผ่านเพื่อนเด้อ มา
ซักยา
มาเด้อมาเด้อประตูมาต้อนหลานแล้วมาต้อนลูกสะใภ้ลูกชายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สัตว์ที่แจกมา <laughs> ลมน้ำกับท่านวะ
เวลาคนที่ท่านพูดดิ
พระพระจิท่านพูดไอ้ติ๊บเออตู้ไปลูก ตู้ตู้ เออตู้ไปสบายดีตู้ไปลูก
พี่ลูกเอามาพี่
ติ๊มติ๊มอ้วนอ้วนสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนบ่ายๆมื้อนี้เนาะ พุนะพุนะไพ่มาน่ะ อ้วนอ้วน
ให้เอื้อยนะ
สบายดี
อ่านอ้วนอ้วน สบายดีตู้พ่อ พ่อ ไปไปหาตู้ไปลูก ไปหาตู้ไปไปเดินตู้ไป ไปหาอู้ตู้ไปอ้าว เอ้ยเดินหาตู้แล้วนี่ โอ้ยหลานสาวก็ได้พี่น้องเอ้ยเดินไปหาประตูเลย
เดี๋ยวเราอุ้มสองอัน
อ้าวส่งเสียตากเปื้ออยู่บัด
มา
มาได้ไหมลูก
ได้
อ่าตัว แม่นว่านะประตูจะอุ้มมาได้ <laughs> ประตูจะอุ้มมาขึ้นพี่น้องเอ้ยสบายดีตู้อ่ะเอ้ยไปสุทีบเนาะบริยานไปเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีลูก
สบายดีนะ
แพงตู้ไหมแพงตู้ไหม
สบายดี สบายดีนะ
จ้าก่อน
แพงตู้จ้าก่อนลูก
สบายดี
จ้าไว้
ผมเนาะ
คนไทย
สวัสดีค่ะก่อน โอ้ย พากันอยู่เกินใหญ่คือเก่าพี่น้องเอ้ยแซ่อยู่เนาะรอถ่าทางประตูขึ้นมา แต่บ้านเรา
กี่ว่าค่าเบี้ยกี่กี่ว่าสิบ่มาบ่ตู้กะ
โยบ่เนาะเรากะ
ปืนมา
สบายดีนะ
เอ้ย เอาน้ำมาให้ประตูกินนะลูก <laughs>
ของฝากจากไทยมาเที่ยวพี่
บ่นี่ของฝากจากไทย
ของฝากกันเนี่ย
เอานี่เอานี่มาผักนะฮาวเต็มหัว
เอา ไป
บ่แล้วหาว่าเต็มหัวนึงอันนี้มาฝากประตูบ่
เอาพี่น้องเลย
โอ้ยเนาะสร้างมีเห่าแท้ นำมา
ไหนนี่นะ
บ่มีหวี
ตายหาพี่ให้หาพี่ให้
ดินระวังติดเฮานะไม่กินเด้อ
หาพี่ให้ที่
ระวังเด้อ
ระวังเด้อ
กินแน่บอกตู้แน่ของ
อ่าของฝากกะตกนะหัน
จากไทยบ่นะ
เอาน้ำมาชูประตูกินได้ลูก เอาน้ำมาชูประตูกินแน่ โอ้สบายดีก็ลูก เด้ย เอาน้ำมาให้ประตูกินกินข้าวกินน้ำนะบ่ตู้นั่งก่อนนั่งก่อนซะเมื่อยก่อน
ข่าวว่า
ไม่ไม่มันฮ้อนซะเมื่อยก่อน
ภาพใหม่
เซลอยู่แบบนี้เนาะ
เสียงเซลอยู่แล้วเนาะมาคบหน้าคบตากันพี่น้อง
พ่อแม่เมารถ
เนาะ
พ่อแม่เมา
ญาติพี่น้องมาพบหน้าพบตากันเอารถบ่
ปะอีก
สบายดีเด้อบน
สบายดี
เอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีมาเอา
เอาไปเบิ่งของฝากประตู มาเอาของฝากประตูมาไหม เบิ่ง เออ โย อยากกินแกงหน่อไม้โดมียานางเฮ้ยว่าสิแกงหน่อไม้ให้บาด้าเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มียานาง สั่งให้ประตูออกมาแล้วอยู่ป่าเด้ ใช่ได้หยังอ๋อ เต็มหลักรถนึงมาเด้อมาเด้อมาขอฝากประตูเด้อ
มาซาบ่ได้เด้อ
โอ้พี่น้องเอ้ยจำได้ว่าบ่ว่างอีดีนี่
อย่านางแล้วก็ให้เต็มถุงพุ่นน่ะป้าให้สิแกงให้
เด้อ ทำสิแกงหน่อไม้
เออเมื่อนั้นถ้าว่าสิแกงเด้อบ่
นี่ของฝากจากพ่อตู้เฮา ทานพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วว่าเมื่อก่อนนั่นว่า แม่นเฮ็ดทานเราอ่ะ
เดี๋
ยวจะเอามาให้ลูก ดังไฟแล้วว่ะเนาะ จะขึ้นเก็บได้พะสิยอได้ดูให้หน้าเพิ่งมาย่อไป
อย่านางมาจักทานเนาะประตูนี่
ตั้งลูกมันเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อลูกสบายดีนะ หันหน้าจับเจือ โดย น้องเชื่อมึงนี่ประตูได้นะ
น้องเชอสายสบายดีหรือว่าน้องเชอน่ะ
สบายดีแล้วใช่หรอย่อบ่ได้ลูกย่อบ่ได้ไอ้ต้าจะจอยนึงสิย่อได้น้องติ๋มใหญ่กว่าเจ้าเลย
เงยเราให้
บ่
น้าเพิ่งมาย่อให้เด้อ
ไปไปบอกหน้าเพิ่งมาย่อไป
ยกเนาะ
บอกหน้าเพิ่งมายกไปอ่าโตเฒ่าก็บ่ได้เฒ่าซื่อได้พี่น้องเอ้ยดาวก็ได้ บ่ได้เฮ็ดเนาะลูกเต้าหมอยเฮ็ดแต่เราก็ อยากเอามาฝากลูกฝากเต้าได้ใส่ได้สอยน้ำเพื่อนน้ำซานพอบ่ได้ซื้อหมู่พี่น้องเอ้ย ตู้ก็ได้ อย่าเฮ็ดลูกให้หน้าเพิ่งมาย่อลงไป เอามาไว้เฮือนครัว ลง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 มา โอ้ยเนาะ ได้กระสอบทานบักหลายๆสอบมาฝากลูกฝากเต้า ใช่ ใช่คือช่วงบาแต่เฮิง เออเอาลงมาจุ๊บเออโดดลงมาแท้ดูไว้ไว้ให้อันพ่อน้องอันอีเตอร์มาเอา มาลง ป้าย่อบ่ได้ได้เจ็บแอว เอาเอาอย่าหลุดอย่าหลุดตกมาป้าอุ้มลงมาป้าเจ็บแอว ฮึบ เออไป ไปให้หน้าเพิ่งมาเอาเนาะ เอาโจมลงนี่ไป ใช่ใช่ เอ้ยเนาะ ว่าเราเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ยมารถเมารถนอนพักผ่อนอยู่ทางในเฮือนพุ่นเนาะ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวป้าไป
ใช่หน้าเพิ่งได้จะบอกให้เรามาเอา
ตินจื้อบ่ไอ้ตินหรือว่าตั้งเฮ็ดที่บ่ตินบ่
เล่นจะตู้รถติ
จื้ออยู่บ่
มันลิ้นยังคอนเทนต์
บ่อ้วน
ลิ้นคอนเทนต์กับเตอร์
บ่เล่นไปใช่ประตูรถนี่
ไปได้ทุกคนค่ะแต่ว่าแต่เอิ้นไปมันบ่ได้ไปง่ายแต่ที่นี่มันเอิ้นยังไงเออมันก็เดินไปคือเฮาเอิ้นมากี่มันมันว่า
เอาไปเชื่อว่าไปเมื่อเอาขนมเฮือนป้าฮึเพิ่นไม่ใช่เนาะ
ไม่ไม่
ไม่เพิ่นน่ะ มาเห็นประตูมาแล้วเล่นใส่ประตูรถ
ตั้งว่าเราคือไปที่เป็นโจรเนี่ยเราสิจับไปเด้อ
จนสิจับเพิ่นไปเฮ้ย ไผอ้วนไผเอิ้นไปก็ไปรถ บ่ลูก
ไปได้แล้วเนาะจืออยู่เนาะ
ไม่สอบ
เคยมาอยู่เนาะติเนาะ
เขาสิจับเพิ่นตู้กินข้าวกินน้ำนะบ่
เอาน่ะป้อนหมูนะไม่ได้นะเพิ่งกับอันเนี้ยพากันเฮ็ดได้
พอดีฉันเฮ็ดกินข้าวแรงเลยฉันเนาะ
ละซีมกิน
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วบ่ายโมงบ่ายสองโมงเลย ดีแล้วเฮ็ดแล้วกินข้าวกินน้ำประตูก็คำนาสิเมื่อก็ละเมื่อตะเวนขับรถขับ
หลายแล้วแหละ
บ่ยันมาละเมื่อเราก็บ่อยู่เด้
ดีครับ
ห่าน
จะหาของลงไปรถ
ห่าน เราบอกหาลง
เอาครับ
ให้ได้ยังกินมากิน
ใส่ ใส่หน้าผึ่งเลยจ้ะ ไปป้าไปลงไปไปย่ออันกระสอบทานลงไปจ้ะป้า
นี่นี่
เอาเราได้ทานมาค่ะ อืมหออยู่ เฮ็ดทานไปอยู่ไปเช้า
เราก็ใช่ใครยอมใช่เราก็ใช่
อ่า แบ่งกันดิ
ใช่ เออว่าแล้วว่าแล้ว
อ่านบอกก่อนนะติ
ได้ยินบ่ไผกะ
กับไผใช่เอาเงินมาแล้ววะ
ได้ยินบ่ใครสิใช้ก็ใช้ทาน
ยังบ่ยาอยู่กินส้มตำเพิ่นนะ โอ้ ยเนาะ
กินได้เรื่อย
กินตลอดติ
ฝากเรา
วันเอ้ย วันวัน ว้ายดีน้ำเด้อผู้บ่ได้เมื่อยจังดีพี่น้องเอ้ย
ของไทยบ่
นั่งรถนั่งนั่ง
ของไทยได้น่ะนะ
ได้
เดียว
ก็กินแต่กินแต่เสือ
สิง ได้กินฮอดสิงมานี่ติ
ไทยกับอาซิมึงด้วยไทยกับลาวอันไหนมันสิแซ่บ
ไทยกับลาวกับผสมประสานกันแล้วนะออกมาก็เป็นไอติมอ้วนน่ะเด้น่ะ
ไปหาผู้สาวไทยเพิ่น
เมาแอะ
เรามาเมื่อยๆเอาเบียร์ให้เรากิน
เนาะแล้วเสมอกูว่า
ให้เรากินน้ำกินในก่อน
เคยซิมึงอยู่นี่
เช้าเมื่อยก่อนเช้าเมื่อยเช้าเมื่อยก่อน
ว่าอยู่เกะแรกแก้ข่าวนี่สิลองลงทานคือคลิปนะ
ปลากินน้ำนะ
กินมาก็กิน
หมักทีหนึง
กินน้ำนะ
ขอชอบจอบซ่อนได้แล้ว
ไปไปสะป้าไปให้เอ้ยขี้มาจับกล้องเอ้ยเนี่ยนะมาเอาอันนี้ลงให้อันประตูยันบัดเราจะเข้าเมื่อโดยถ่ายกินข้าวกินน้ำแล้วจังนั่น
มันคือบ่เมาหรอ
เอาลงทานนะแล้วว่าอยู่กับไผสิใส่เราเงินมาแล้ววะ เออเราบอกอยู่
เอาลงก็ได้
ไปโจมรถไป
โอ้ อ่ะ ใช่ใช่
เต็มรถนะ
อ่ะ
กินจ้าไหน
ไป
เต็มรถนะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
เอ้าไปดูพูด
โอ้ โอ้หนักแต่
น้องเชื่อไหม เอาไปน้องเชื่อสอบหนึ่ง เชื่อไปเชื่อ แม่เชื่อไหม
แข็งแรงแค่นี้ แค่แบกกระสอบข้าวอยู่พุ่นนะบ่ สาวไทยพี่น้องเอ้านี่แบกนะ
<laughs> ลิ้นลิ้นมันล่มทำ
หน้าว่าหยอกคือเก่ง
ให้ติมอ้อนนะนะมาแบก
เออนะเตะบานนะ
ติมอ้อนมาแบกให้ป้านี่
มาแบกนะ
เน่นบาน ดิมบ่ใส่เกิบมา
ลบจะเอาทั้งก้นมา
โคตรได้เนาะ
แบบซี่พี่น้อง
ดับแม่
ยวนยุ่งแค่กระแบกกระสอบขาวนั่นนี่ แต่ว่ามันจะสีเอาใส่เสือ
เสียผ่านั่นแน่เด้อเสียผ่าเพื่อนเด้อ
จ้ะคนแดดดิ เชื่อไปดินน้ำน้องติมผู้ไป
พอดีเป็นอ้อยเด้อ้อยพื้นอ้อยไผ่เด้
มันแดด
มีอ้อยได้นี่
ไม่ปะลงมาไม่ปะ
อยู่บ้านให้น้าเพิ่งมาแบกแล้ว นี่ให้คนนี้นี่คนนี้สิแบก
นี่จับแบกเลยนี่ ถ้าบัวได้นี่
สิแบกอีนี้เนี่ยนะ
ป้าเราเผาเอง
ถ้าเผาเอง จะขึ้นมาป่ะ
ตีมานี่
อ่าจ้ะไอ้คนอ้อนนี่บ่แบกนี่
มันแดดนะ
แบกบ่นี่
อืม
จะสิไปใช้หรือ
มันอยากขึ้นเนี่ย
รถแดดได้ลูก
อยากขึ้น
แดดแดดบ่ขึ้นไปยา
เนี่ยตึ๊กตึ๊ก
เออ ผู้ช่วยก็ได้โอ้ทำกระเป๋าชอบท่านนี่ก็ได้ มาโลดเออจ้ากันนี่เออแต่งจ้ากันนี่
ป้านี่
ลงมาลูกลงมา นอนแดดมา ว่านมา
เอาคนละกระสอบไปเติม อ่ะลองลง
มาอ้วนมาอ้วนมาลงมาป้าอ้วนมา
มามา
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มาติ๊บติ๊บเอาหน้าจอกแล้ว
นี่มา
ไป
ว้าย
<laughs>
อู้แตกหัวเลย เล่นหาไผลูกนะ ใช่โอ้ยแพงหลานข่อยได้บ่นุบ่มองมึงปากเปื้อนนะบ่ปากเลอะเทอะ อะอะเตะบานบ่ ยา ยายา โอ้ยมีความสุขแล้วเนาะ พุ่นเดินไปเลยลุยลุยไปพี่น้องเอ้ยใหญ่กว่าไอ้ตาเลยโอ้โห อีมาอีมา เอ้ยใช่ลูกเตะหายตาไปไปเตะหายตาไป เอาเอาเอาได้ลูกลังกะซีบาดตีนน้องนะค่ะ เปี้ยเปี้ย <laughs> พูดหายตาไปลูกไป ไอ้ ไม่มีแต่ไม้ได้เพิ่นน่ะ มีแต่ไม้เด้ลูกพ่อคักแน่พี่น้องเอ้ยอย่าแม่นว่าเล่าวคักอันนี้นะ บ่โอ้ย ไม่จ้ะใช้ประตูเลยลูกใช้ประตูเขาเลย ไปเอาเกิบไปประตูบอกเอาเกิบไปลูกไป เอาเกิบไป ไป ไปไปอื้อนี่ต่อได้นี่ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ประตูกินแล้วนี่ เฮ้อมาพี่ เดี๋ยวน้องเอามาลูกมาพี่ มาเด้อมาเด้อมาพี่เด้อ มาเด้อใช่แม่นั่น มาพาน้องมาพี่ลูกมา ใช่เด้คืออยู่ไหนพุ่น ม่วนแท้แซ่ดม่วน ยังอยู่ ฟังเมืองอีกจักมือพุ่นแหละเข่ากะ รอเข่ากลาง คันหัวคันเฮาน้ำติ่มบ่ อ่ะวุ่นวายสิแซวอยู่พี่น้องเอ้ยบาดนี่ ถ้ามันยามมันยา ใช่ ใช่ฉันนั่นจ้ะใช่เคยด่าเฮาจ้ะ
เวลาเฮาอยู่ทางเฮือน
เบิ่งไปเบิ่งก่อนนะเฮ็ดหยังไปมาเฮ็ดอยู่ให้กินเช้าแล้วแม่บาดนี่เอาหยังมาเฮ็ดชูประตูกิน อ้าวหลานข่อยตื่น โอ้ยหลานข่อยป้าหลานข่อยไปผู้เดียวบาดนี่ไปทางใดเด้พี่น้องเอ้ยเออตายตื่นบ่ลูกล่ะโอ้ยหล่าตื่นแล้วโอ้บ่บ่ลูกบ่บ่ไอ้นางเอ้ย ใช่เด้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  ไปหายยังลูกหายยัง อ่า จะตื่นบ่ลูกบ่เห็นบ่เห็นบ่เอ้ยมานะเห็นบ่เอ้ยตีมานะอืม นอนคืนนี้ก็จะนอนบ่อยากหลับเพิ่นก็ให้พี่น้องเอ้ยคืนนี้ นอน เริ่มใหญ่แล้วบ่ดูได้ใด จังเพิ่นแต่ อื้อบ่นะ โอ้ยอื้อเดี๋ยวเอิ้นแม่ไปลูกไปเอิ้นแม่ไป นอนก็อื้ออันนี้ หึ ว้ายเฮ็ดกี่ได้แท้อันนี้เอาอายป้าลูกนี่กูว่านี่อินเตอร์น้อยเอ้ย มาดูละละลิกไล่ได้เสียงดังมาดูบ่หมู่ลายวะ เสียงหมู่ลายมาดูบ่ ลิกไล่เด้มาดูบ่ประตูเข้ามาได้ลูกประตูได้ทานมาฝากแล้วประตูได้ทานมาให้ล้างไฟแล้วนี่ ขอบใจประตูเด้อจ้ะ ไป ฮะ ฮะนอนเลยลูกเด้อ ตื่นกินนี่พี่น้องเอ้ย หมู่แซ่อยู่ข้างนอกรถ อันเพิ่นตื่น ไปซะแมงเตอร์ก็ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเบิ่งก่อนว่ามีหยังแน่
จุ๊บเดียวว่า
เอาให้อะตื่นกินนี่คอยกำลังเข้ามา
ตื่นมาลูก
หันหันไปเอง
จุ๊บ
เอานอนซะเบิ่งเบิ่งปิดไว้ก่อน ดิกไล่เสียงแซวอยู่ตื่นบัด เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยทางนอกว่าทางเคยด่าเฮาเฮ็ดกินหยัง ให้เกือบเลย ตัดภาพออกมาเบิ่งทางเคยหลาเฮาเฮ็ดกินสั่งอยู่ในครัวนี่มาเฮ็ดซอยดาวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผ่านประตูออกมาก็โอ้ยให้ได้อ้วนเลย เอาไว้อยู่ในครัวพี่เด้ไว้อยู่นอกยันคนลักเอาเพื่อเฮาไปให้ไปหน้าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหรือยันคนเอาไปพี่น้องเอ้ยสอง สี่ หก แปด เก้าสองผู้รักอะเป็นหยังได้อ้วนเอ้ยให้ได้ลูกเอ้ยแซวอยู่พี่น้องเอ้ย เชื่อเชื่อ ใส่เด้เฮ็ดกินหยังเด้ทางเคยหลานี่
สบายดีเนาะ
โอ้ยมากลางเว้นเลยเพิ่นก็ได้
ว่ายไอ้
ใส่คือมืดแท้
ชาวไทยเพิ่น โทรมาเนาะ
เพิ่นโทรมาบ่
เออโทร
เพิ่นโทรไปหาเจ้าบ่
โทรแต่อยู่ด้านผู้เชฟประจำตัวต้องมาแล้ว
โทรไปหาเชฟดิ โอ้ปุ่นน้องไม้กับหอยมันย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
เรียกกุ้งมาแต่บ้านเลย
ได้กุ้งบ่ เออแล้วเชฟกินยังบัดนี้
ตับน้ำจิ้มซีฟู้ดลวกกุ้งเลย
อันน้ำจิ้มน้ำตู้แมงเชื่อมากันย่างอยู่ได้
เห็นบ่
คือเห็นอยู่ว่ามาเบิ่งมาปนกันมาร่วมกันเบิ่ง
และแล้วแต่ผู้มักก็กินไปได้ก็
อืม
เลือกจ้ำเมาสิ
เฮ็ดสองอย่างติ
แม่น
ใช้ให้ป้าเฮ็ดหยังช่วยบ่ซั่นมีหยังแน่
อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ
อยากอยู่เงียบบ่
บ่มันก็น่าเฮ็ดก็บ่จักความบอกนะแต่สิเฮ็ดหยัง
เอายันว่ามีหยังให้เฮ็ดให้หยังกระจับช่วยกัน
ล้างแล้วล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวแต่สิหั่นซีนนี่แหละ
เออ
ยากดอกแป๊บเดียว
ยันว่ามีหยังก็ช่วยกันได้บ่ยันว่าประตูเรากินข้าวกินน้ำเราเมื่อแต่เว้นหั่นนะยันว่าเราเฝ้า
เอาลาบชีนแล้วใส่ก่อนเอาชีนไปซอยกันก็ได้
เบียกแล้ว อืมข้าวก็ยันว่ามันนั่น อุ่นก็ยันมันเหนียว
ข้าวบ่ได้มีนะ
มีอยู่หักยันมันเหนียวข้าวเหนียว
ทำน้ำจิ้มในชาวไทยกัน
เออ
กินรสชาตินี่
ใครแน่จะเคยหลายแล้ว
<laughs> แต่เก่าลุงจ้อยได้แต่เก่าน่ะ
แต่เก้าแต่เก้าก็ยอมลุงจอยไป
เอ
เคยหลาย
ย่องให้เพิ่นเฮ็ดดิ
เอาเนาะนี่เนาะเออ
โย
อยู่เอาเฮ็ด
โยเอาได้บ่ แต่เก่าลุงจ้อยได้ประจำในครัวนี่พี่น้องเอ้ยข้าเราไป ได้เคยล้าบาดนี่
ปกเปกปกเปกเนาะเรา
แม่นเพราะว่าเวลาเฮ็ดกินนะเพิ่นสิติหั้นนะก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดกินเลยบาดนี้ช่างติข่อยกลัวว่ะ
ไปลุงบ่
ลุงนั่นแหล้วลุงจ้อยแล้วเวลาป้าเฮ็ดแต่เพิ่นสิติว่าจางว่าเค็มนั่นแหละ ป้าปล่อยให้เฮ็ดเลยเป็นหน้าที่ของเพิ่นไปเลยบาดนี้ เวลาเฮาเฮ็ดแล้วมีสิติ จางติเค็มอยู่ เลยให้เฮ็ดเอง เป็นพ่อครัวซะเองเองบัด ต้มน้ำยังจะต้มน้ำค่ะ
ต้มน้ำลวกกุ้ง
เอออ้าวฉันเฮ็ดฉันกับว่าบ่มีแนวให้ป้าช่วยกะ
เออยากครับ
ยันนะ
ใช่ชื่อน้อง
เอ้ยเออเด้อซะเด้อไปนั่งดินน้ำประตูก็ได้ซะ ยันประตูเมื่อปะ ถ้ามีหยังให้ช่วยก็เอิ้นบอกได้ โดยโดย ต้มกุ้งลาบสิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เราเฮ็ด ว่าหน้าที่ของเรา ก่อนกะมีแต่ลุงจอยได้เฮ็ดกิน อืม แกงนะแม่หน่อไม้ได้ยินหน่อไม้ได้ยานางเลย ให้อย่างนี้อ้วนเอ้ย นี่ <laughs> ออกมานอกพี่ไหม อ่าตีมเชเพิร์ดออกมานอกพี่ไอ้ดีออกมาดินน้ำมูบ่รู้ว่าเจ้าอยากดินน้ำมูบ่ ออกมาหาตู้แน่ตู้มาหาเลยออกมาออกมา ออกมาดินน้ำตู้ไว้ ให้ได้ฮ้อนจ้ะโด
ตื่นนอนน่ะเนาะ
ฮ้อนจ้ะ ออกมาดินน้ำตู้ไว้
พ่อแน่มันตัวนี้ครบแล้วไว้เนาะ
ให้เราดินอยู่นอกให้เราดินอยู่ใน
มาเป็นเกิดอะไรน้ำมันน้ำน้ำแค่นี้
อันนี้เขาว่าไปแกงหน่อไม้
ส่วนมือดิ ว่าเนาะงามเสียกันเนาะ
ไปแกงหน่อไม้คอยหามาเมื่อนั้นยังไม่ได้แกงเลยไม่มุกอะไรไม่ได้กินมุกหน่อไม้แต่เฮิงเลย อย่าออกมาดินน้ำมูบ่รู้ว่า เอ๊ะ ใช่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  ให้ได้เด้ฮะ
ตัว บาจันเปิดมาเมื่อนั้นน่ะกำลังติด
ติดบ่
เราไม่ติดด้วยแบบ
หาแต่เกือบนางอ้วน เราอยู่ว่าจะไปเฮ็ดกินช่วยเคยด่าเพิ่นมาญาติหรอกเพิ่นว่าครับเอาฉันเอิ้นป้าเด้อบ่ได้สิมาเฮ็ดว่ะ เพิ่นสิลาบซีนกับลวกกุ้งบ่
แพง
ลวกซีน
เอาไปดูมือดาว
ไปแม่ซะให้เมียเราไปซะเราว่าอยากอยู่เงียบผู้เดียวเราว่าข้อยปบมาโดน
ใหญ่แล้วไปสอย
เอาอย่ามาได้อยู่สองคนกับเมียเรา โอ้ยอย่าอุ้มน้องมึงแน่
โอ้ยมาลูกมานั่งพี่มานั่งพี่เอา
คนแพง
คนลมพัดเสือเพิ่นน่ะ
ว่าหาวติดน้องเลยคนแพงน้อง
เอาเอาเกิบนะ
เอาเฮาใช้หัวน้องนะฮะ
ระวังหาติดน้องเด้อ
ใช่ ทางในตู้ถามนะอุ้มน้องบ่วะ
แม่พ่อนะหาประตูนะขนาดประตูเมื่อไป
จัดคนถาวน้อยอุ้มน้องปลาดุงเลยมึงนี่
สั่นไว้
หัวเลย บ่ลูก
อุ้มน้อง
อ้วนอ้วน เจ้าบ่ชื่ออ้วนว่าเฮ็ดคือป้าเชื่อเฮ็ดน่ะมาให้น้อง
ว่าชกมันชื่ออยู่หัวเนาะแต่แต่
เออชื่อแหละ
ชื่อเนี่ยแล่นมาแต่รถก็โคบุแล่นมาหาป้าน่ะ
มันชื่อทางเขาว่าเราบอกแนวแล้วน้องเจ้ากัน
แล่นหาประตูแล้วเห็นประตูมาก็แล่นใช่รถพี่น้องเลย อ้วน
นี่มือจะมึงก็
อ้วนอ้วน มึงแน่ประตูอ้วนนะติมไอติมเอ้ย ตู้อ้วนยังน่ะเอายังให้ตู้น่ะ
แพงอย่าจับแก้มน้อง
หอมแก้มน้องลูกหอมแก้มน้องลูก
แพงแพงลูกจักแพงวะ
แก้มน้องลูก อ่า
อ่าน้องให้เลย
น้องก็อยากน้องให้เพิ่นกับป้าไหน
เราก็ย่านเนาะ เพิ่นก็คอยจับอยู่ได้
เอ้ยก็จะจะอุ้มขนาดนี้ก็จะจะอุ้มค่อยๆลูกค่อยๆ
หัวเลย
เบาๆนะอ้วนนะเบาๆนะลูกนะ เบาๆเบาๆเบาๆ
จับค่อยๆดิ
กินนมนะจับค่อยๆจับค่อยๆ
โอ้ยน้องก็อยากกินนมแล้วบัดนี้ โอ้ยยังเจ้าอยู่
โอ้ยยังไม่ได้น้ำมูน้ำแม่ตัวนี้
ยังไม่ได้น้ำดอกคอยนะ
อ่า
มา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 
กินนมกินนิ่มมา แพงป้าเลยอาหารติดป้าเชิญเนี่ย
อย่าได้ สบายดีป้าลุง
เอ้ยจ้ะ สบายดี
น้องไปจังไรน้อง
ลูกมา
วัดวัดร้องเพลงด้วยลูก
พี่ติมยาวไปอันนั่นนะ
อุ้ยอุ้ย
ไปสู้นะ
ร้องเพลงด้วยค่ะ ร้องเพลงให้ตู้พังเนี่ย
โอ้โอโล
ลูก
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เอาหมูเด้งเนาะ
ไปเบิ่งหมูเด้งนะ
หมูเด้งหมูเด้งแจ็คแมนไผ่เป็นหมูเด้งจริงจะแมนตัวนั้น
ตัวนี้ได้หมูเด้งว่ะ
เตียมเมียน้ำหมูดิบ้า
แม่นจังน่ะ คนมีเห่านี่โอ้ยปบปลาคนมีเห่ากันยันเนี่ย อ้วนเอ้ย ใช่พ่อน่ะ พ่อพักผ่อนบ่พ่อเมื่อยบ่พ่อเหงาได้บ่พ่อไปนั่งรถไปกลับมาอีกวะ แม่นได้เพิ่นยังห่าวอยู่แล้ว
เป็นยังบ่เป็นยังดอกเป็นเป็นคือ เด็กน้อยบ่เป็นยังดอกคือตอนอ่าแม่เสื้อไปงานแต่งเพิ่นนี่ก็เด็กน้อยบ่ได้เป็นยัง ผู้ใหญ่นะเมาเออผู้ใหญ่นะเมารถ
มึงเนี่ย เราเอามาบดเกลือเลย
ตาข้าวยังบ่ทันพูด
<laughs> มายังบ่ทันฉันติ
มาบ่ทันพูด
เอ้ยไปฉันรอถ่ายให้อยู่ให้กินก่อนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวหาข้าวหาน้ำสู่ประตูกินเดี๋ยว ยันเราให้เราทำเราเมื่อในเว้นในเว้นรถล่างเนาะ พบกันอีกคลิปหน้านะพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็มาถ่าย บรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าเนาะโอ้ยแม่น้องเชื่อแม่น้องเชื่อเพิ่นอยากเปิดเพลงเนี่ยเพิ่นอยากลองลำโพงใหม่เด้เพิ่นจะลองได้น้องไผ่ใหม่เพิ่นดีใจ
มาเบิ่งลูกไผ่ใหม่
อ่านประตูกับผ้ามาเบิ่งลูกไผ่ใหม่ประตูว่ะ ไผ่ใหม่ใส่ไล่กว่าเก่าติ เออ ผ้ามาเบิ่งลูกไผ่ใหม่
พ่อกันทุ่งนาพ่อได้
โดยอีกจังมืออีกจักสองสามมือพ่อกันอยู่ทุ่งนาพี่น้องเลยเนาะ
ขอพักผ่อนก่อน
พักผ่อนก่อนจังมือจังได
ก่อน
<laughs> เตรียมไว้ทาได้แมงเชอกับพุ่นอะลำโพงหนึง โดยพอกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเบอร์สุขุสุขคนเด้อเนาะโดย